ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง เดินหน้าฉลอง สิบห้า ปี ประกาศจัดการดวลวงสวิง ภายใต้แนวคิด Beyond Greatness วันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมนี้ โปรสาวระดับโลกตบเท้าร่วมคึกคัก Honda Automobile ประเทศไทย ผนึกกำลังพันธมิตรประกาศจัดการแข่งขันกอล์ฟสตรีครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี กับการฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของ ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง โดยดำเนินการตามแนวทางที่กำหนดโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัย โดยจำกัดจำนวนผู้เข้าชมการแข่งขันในสนาม และไม่มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันแก่บุคคลทั่วไป ทัพนักกอล์ฟสาวชั้นนำของโลกนำโดยลิเดียโคจากนิวซีแลนด์ บรูคเฮนเดอร์สันจากแคนาดา แดเนียลคังจากสหรัฐ พร้อมนักกอล์ฟสาวดาวรุ่งชาวไทย อย่างโปรแพตตี้ ประพังกร ทวัฒนกิจ เจ้าของแชมป์รายการ เชฟรอนแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด ยูกาซาโซจากฟิลิปปินส์ และมินจีลีจากออสเตรเลีย รวมถึงเอมี่หยาง โปรเม เอเรียจุธานุการ นักกอล์ฟไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะมาป้องกันแชมป์ในปีนี้ และจินยังโคจากเกาหลีใต้มือวางอันดับหนึ่งของโลกในขณะนี้ พร้อมด้วยนักกอล์ฟอีกมากมาย ที่จะมาร่วมแข่งขันชิงเงินรางวัล หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว ห้าสิบสาม ล้านบาท การแข่งขัน ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ ครบรอบ สิบห้า ปี จัดภายใต้แนวคิด Beyond Greatness ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาทัวร์นาเมนต์นี้ได้กลายเป็นเวทีสำคัญที่เป็นสนามแข่งที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกจากโปรกอล์ฟชั้นนำ และยังเป็นเวทีเปิดตัวนักกอล์ฟเยาวชนดาวรุ่งชาวไทยให้มีโอกาสแสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์แก่วงการกอล์ฟโลก สำหรับปีนี้แฟนกอล์ฟชาวไทยจะได้ร่วมเชียร์ทัพนักกอล์ฟสาวไทยที่ตบเท้าเข้าร่วมการแข่งขันถึง สิบสอง คน ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ เพื่อร่วมชิงเงินรางวัล อีกทั้งรางวัลพิเศษสุด Exclusive รถยนต์ ฮอนด้า เอช อาร์ วี อี เอช อี วี ใหม่ รุ่น อี เอช อี วี อาร์ เอส ยนตรกรรมสปอร์ตพรีเมียม เอส ยู วี มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับผู้ทำโฮลอินวันพาสามหลุมที่ สิบหก ได้เป็นคนแรก ขณะเดียวกันในปีนี้ทาง Honda จะนำรายได้จากการประมูลของที่ระลึกจากนักกีฬาในกิจกรรม Charity Night บริจาคให้แก่ศิริราชมูลนิธิ และระดมทุนค่าสมัครจากการแข่งขัน National Qualifiers เพื่อนำไปจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ อาทิ รถเข็น เครื่องผลิตออกซิเจน มอบให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโป่ง จังหวัดชลบุรี พร้อมกันนี้ Honda ในฐานะผู้สนับสนุนกีฬากอล์ฟระดับโลก ได้ประกาศให้การสนับสนุน ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ ต่อเนื่องอีก ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งในฐานะผู้สนับสนุนการแข่งขันหลักอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ปี สองพันหก Honda ภูมิใจที่มีบทบาทสำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาวงการกีฬากอล์ฟในประเทศ ซึ่งนอกเหนือจากการจัดการแข่งขันแล้ว ยังได้ริเริ่มโครงการพัฒนานักกอล์ฟเยาวชน และการสร้างประโยชน์สู่สังคมในวงกว้างอีกด้วย